ชาวมูโนะคนเดียวคงไม่ได้ค่ะและไม่ใช่แค่ซ่อมบ้านหรือว่าซ่อมสาธารณูปโภคแต่ชาวมูโนะเองหวังจะให้เกิดภาพใหม่เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจนะคะคุณผู้ชมเรารับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่มาหลากหลายเวทีด้วยกันนะคะแล้วก็รวบรวมภาพต่างๆเสียงสะท้อนต่างๆที่อยากให้เกิดขึ้นสรุปออกมาได้เป็นสักประมาณ3ฉากทัศน์ด้วยกันที่เราจะชวนคุยกันในวันนี้ค่ะพี่ดอนคะ
ครับ
ออกแบบมาเป็น3ฉากทัศน์ที่คนมูโนะอยากเห็นนะคะลองดูนะคะคุณผู้ชมฉากทัศน์ที่1มูโนะฟื้นฟูด้วยตัวเองเป็นแบบเดิมเหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่เราฟังเสียงไปฉากทัศน์ที่2ค่ะจุดผ่อนปรนมูโนะแล้วก็ฉากทัศน์ที่3ค่ะบอกว่ามูโนะขอให้เป็นศูนย์กลางการค้าชายแดนระหว่างประเทศนะคะซึ่งฉากทัศน์ที่3เนี่ยค่ะเป็นข้อสรุปในภาพใหญ่ที่เราได้จากการรับฟังความคิดเห็นทั้ง2ครั้งเลยนะคะฉากทัศน์ที่3มีคนตอบมากที่สุดเลยค่ะ พี่ดอนเองลงพื้นที่แล้ว
ครับ
มองเห็นอะไรจาก3ฉากทัศน์นี้บ้างโดยเฉพาะฉากทัศน์ที่3ที่คนตอบมากที่สุด
ครับผมอยู่ในวงที่ฟังเสียงประชาชนในคืนนั้นด้วยนะครับก็สนุกมากครับ
ค่ะ
ต้องเรียนว่า ผลสุดท้ายเนี่ยคือคนต่อไปฉากทัศน์ที่3นะครับแต่ ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีการประเมินความเป็นจริงคือดูว่าเงื่อนไขดูข้อจำกัดต่างๆเนี่ยนะครับ คนก็ลังเลอยู่ตอนแรกๆในทาง3เนี่ยมาเยอะแต่ว่า ก็มีคนวิจารณ์ว่าการมุ่งไปสู่ศูนย์การค้าชายแดนระหว่างประเทศที่เป็นจุดเชื่อมต่อกันของ2ประเทศขยายพื้นที่ความร่วมมือขยายตลาดกิจกรรมทางเศรษฐกิจจากสุไหงโกลกมามูโนะเนี่ยนะครับมันอาจจะดูไกลเกินจริงนะครับอันนี้ก็มีคนวิจารณ์นะครับเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยก็เลยเห็นว่าของที่น่าจะใกล้เคียงความจริงที่สุดคือกลับมาที่จุดผ่อนปรนนะครับก็คือเป็นการเปิดพื้นที่ชายแดนให้มันมาให้ผู้คนไหลเวียนเข้ามา
ค่ะ
ได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้เป็นมองจากมุมที่ว่าเราไม่ควรคาดหวังเยอะมากนะครับควรจะกลับมาที่ความเป็นจริงนะครับแต่ต้องเรียนอย่างนี้ว่าที่การประเมินในวงเนี่ยนะครับตามภาพเนี่ยนะครับ อยู่บนพื้นฐานที่ว่า1ปีที่ผ่านมาหลังเกิดเหตุมันเกิดเหตุพลุระเบิดมาแล้วคนเห็นกันว่าความช่วยเหลือเยียวยาหรือว่าการฟื้นฟูเนี่ยมันช้ามากอันนี้ความเป็นจริงข้อแรกความเป็นจริงข้อแรกก่อนทีนี้โจทย์ของวงก็คือว่าอีก5ปีเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นยังไงนี้เวลาคนจะมานั่งใคร่ครวญดูเนี่ยนะครับ เวลาคนเลือกไปทางที่3เนี่ยก็ต้องประเมินว่าเอ๊ะมันจะขนาดไหน จุดผ่อนปรนนี่มีคนบอกนะครับว่าก่อนหน้านี้เคยมีเป็นข้อเสนอและถูกปฏิบัติแล้วนะครับเป็นความร่วมมือ ที่ริเริ่มกันมาแล้วแต่ว่าดำเนินการได้ไม่ถึงเดือนนะครับแล้วก็กลับไปเหมือนเดิมก็คือว่าพูดง่ายๆก็คือว่าก็ยังเป็นพื้นที่เทาๆนะครับการเข้าออกชายแดนก็ยังเป็นไปอย่างไม่เป็นทางการนะครับงั้นความและแม้ว่าทางเลือกที่2นี่จะใกล้เคียงความเป็นจริงมากกว่าแต่ บทสนทนาในคืนนั้นคือคนคาดหวังคือมีความทะเยอทะยานมองไปไกลก่อนนะฮะมองไปไกลก่อนว่า มันไปได้นะคนก็อยากคาดหวังว่า มูโนะสามารถเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีกว่านี้ได้นะครับก็เป็นเหมือนกับเป็นการแชร์ความรู้สึกของคนในมูโนะเองด้วยแล้วก็คนนอกที่คาดหวังว่าเราสามารถไม่ใช่แค่ฟื้นฟูกลับมาเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
นะถ้าทางเลือกที่หนึ่งนี่คือจริงๆแล้วไม่ต้องทำอะไร
มันได้อยู่แล้วมันต้องได้อยู่แล้ว
คือไม่ต้องทำอะไรคือเหมือนก็ปล่อยให้หญ้าขึ้นปกติแต่ว่ามันอาจจะไม่เหมือนเดิมเพราะว่ามันขึ้นไปตามเงื่อนไขปัจจัยสภาพแวดล้อมที่ไม่ได้มีการแทรกแซงหรือว่าหนุนเสริมมากนักนะครับแต่2กับ3เนี่ยรัฐ อาจจะจำเป็นที่จะต้องมีทิศทางที่ชัดเจนมีความมุ่งมั่นทางการเมืองมีความร่วมมือด้วยนะครับ
ค่ะ
มีความร่วมมือระหว่างประเทศด้วยเพราะว่าความช่วยเหลือหรือว่าความร่วมมือในระดับท้องถิ่นกับท้องถิ่นหรือว่าอำเภอกับอำเภอเนี่ยซึ่งพวกเขาเคยทำมาแล้วเนี่ยไม่เพียงพอและนี่คือเหตุผลว่าไหนๆแล้วเนี่ยท่านนายกทั้งสองท่านเนี่ยจะเจอกันที่ตรงชายแดนห่างจากโมโนไปไม่ถึง10กิโลเนี่ยนะครับผมคิดว่าก็นี่คือโอกาสนะถ้าจะไปทางเลือกที่3ได้เนี่ยนะครับต้องอาศัยแรงผลักดันทางการเมืองของทั้งสองประเทศอย่างจริงจังด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะพรุ่งนี้ต้องไปแล้วนะคะท่านนายกคะพี่ดอนพูด2รอบแล้วนะคะเอาคนในพื้นที่บ้างดีกว่าค่ะน้องฟาร่าล่ะคะมีข้อสังเกตอะไรจากเสียงสะท้อนที่เราคุยกันในวงบ้างคะ
ครับ
ค่ะข้อสังเกตนะคะของฟานะคะจากที่ว่า โหวตครั้งแรกก็คือ โหวตครั้งแรกก็คือฟ้าก็คือโหวตก็คือฉันทะที่3ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็พอมากลางวนระหว่างทางอ่ะฟ้าก็กังวลอยู่นะอาจจะเป็นไปได้ที่สุดอย่างที่บางดอดบอกก็คือฉันทะที่2เพราะว่ามันเป็นไปได้ที่สุดใช่ไหมคะพอสุดท้ายผลโหวตออกมาคือฉันทะที่3คือมองได้ว่าชาวบ้านก็คืออยากก้าวกระโดดไปไกลกว่านี้เพราะว่าณตอนนี้ก็คือเศรษฐกิจการฟื้นฟูเศรษฐกิจตอนนี้ตลาดหมูนุก็คือแบบ ลงน้อยมากจากอดีตแต่ก่อนเลยณตอนนี้ก็คือน้องอ่ะเมื่อกี้ท่านรมดก็คือได้พูดเกริ่นไปแล้วนะคะน้องก็คืออยากเชิญชวนนายกทั้งสองท่านนะคะเข้ามาดูในพื้นที่ตลาดนะถ้าได้ก็คือจะได้มีการในอนาคตก็คือการค้าระหว่างประเทศระหว่างสองประเทศนี้แล้วก็ดึงนักท่องเที่ยวฝั่งเข้าฝั่งประเทศอะค่ะเข้ามาในประเทศไทยเพื่อที่ตลาดจะได้ฟื้นฟูเร็วที่สุดอะค่ะ
ค่ะเอาละค่ะลองไปฟังเสียงคนในวงคนอื่นๆกันบ้างที่พี่ดอนบอกว่าวันนั้นสนุกเหลือเกินลองฟังค่ะ
ครับ อืม
ดิฉันอยากจะให้มีจุดผ่อนปรนมาเป็นอันดับแรก เพราะว่าเมื่อ 5 ปีที่แล้วหรือเมื่อ 10 ปีที่แล้วอ่ะบ้านเราจะคึกคักเขาเรียกว่าบ้านพี่เมืองน้อง คือไปมาหาสู่กันได้ ทุกคนในมูโนะเนี่ยจะมีพี่น้องอยู่ฝั่งโน้น แล้วก็เป็นจุดที่ว่า คนมาเลเซียเข้ามา ซื้อของอยากให้มีการผ่อนปรนแต่ว่าให้อยู่ในกรอบ ที่ว่า อยู่ในกรอบที่การดูแลได้
มูโนะเอง ก็ถือว่าเป็นพื้นที่หนึ่งที่กำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงมูโนะเนี่ยถ้าจะให้กลับมาฟื้นกลับมาสภาพเดิมเนี่ยมันยาก ถ้าในเชิงในเรื่องของการค้าขาย สิ่งที่ผมอยาก จะเห็นและก็อยากจะผลักดันนั่นก็คือ เราผลักดันในเรื่องของการท่องเที่ยว ถ้ามูโนะจะกลับคืนมาในสภาวะที่มันคึกคักเหมือนเดิมเนี่ยเราจะต้องสร้างแลนด์มาร์คหรือสร้างจุดแข็งที่มันโดดเด่น ก็คือเรื่องของอาหารการกินวัฒนธรรมอะไรต่างๆเนี่ยการค้าเสรีก็ส่วนหนึ่งที่มันจะเชื่อมต่อในเรื่องของการท่องเที่ยว ต้องใช้นวัตกรรมใหม่ๆที่คิดแล้วก็สร้างสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่มันแตกต่างหรือโดดเด่นกว่าที่อื่น
ผมคิดที่นี่มันพิเศษด้วยตัวของมันเองอยู่แล้ว มันมีทั้งโอกาสและความท้าทาย เราอยากจะเห็นโอกาสของการพัฒนาเศรษฐกิจที่มันไปแข่งขันกับ คนทั้งโลกได้ หรือในภูมิภาคอาเซียนก็ได้ ตอนนี้เศรษฐกิจมันหมุนเร็วมาก แต่มันก็มีความท้าทาย มูโนะอย่าคิดแต่เฉพาะมูโนะ ที่ที่เจริญแล้วมันเชื่อมโยงกับขอบเขตข้างๆสุไหงโกลก เวลาเราคิดเราจะพิเศษ เราจะพิเศษอยู่อย่างเดียว โดยที่เราไม่เห็นว่าที่อื่นๆเป็นอย่างไร แต่มูโนะต้องมีความสัมพันธ์และเห็นศักยภาพของพื้นที่อื่นยังไง
ชัดเจนนะคะ นี่เป็นโจทย์ใหญ่เลย สมมุติว่าฝันให้ไกลไปให้ถึง จะทำให้มูโนะเป็นศูนย์กลางการค้าชายแดนให้ได้ ต้องปลดล็อกอะไรหรือว่าออกแบบมันให้ออกมาเป็นยังไงคะพี่ดอน
คืออันดับแรกเนี่ยผมว่าการรวมตัวกันพลังของผู้คนในพื้นที่เนี่ยเป็นฐานเลยครับคือเรื่องที่น่าสนใจที่สุดนะครับคุณวันก็คือ
ค่ะ
จริงๆด้วยความที่พัฒนาการของมูโนะมันมาจากความเป็นตลาดและเป็นตลาดที่ต้องใช้หลายภาษาต้องมีการต่อรองการมีสินค้าทั้งในทั้งนอกมีทั้งเทาทั้งขาวนะครับแบบนี้คือคนเนี่ยมีทักษะแบบนี้แล้ว ผมว่าศักยภาพของคนในมูโนะเนี่ยครับเป็นต้นทุนวันนั้นในวงนั้นก็พูดถึง ต้นทุนในทางสังคมที่ดีมากนะครับแต่แค่นั้นไม่พอ เราปฏิเสธไม่ได้ว่าการริเริ่มของ การเปลี่ยนแปลงมูโนะเนี่ยต้องมาจากการริเริ่มของฝ่ายรัฐบาลด้วยนะครับรัฐบาลต้องเปิดโอกาสว่ามีมาตรการในการกระตุ้นให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลง และที่สำคัญก็คือว่าต้องผ่านกลไกการปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งระยะหลังนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะต้องรับมือกับมาตรการช่วยเหลือเยียวยาเนี่ยครับแต่ท้ายสุดเนี่ยกลไกที่สำคัญที่สุดไม่ใช่แค่หน่วยงานภาครัฐเท่านั้นแต่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยที่ต้องประสานกันนะครับผมว่าอันนี้ครับที่เราอาจจะทำให้การรวมตัวที่เข้มแข็งของพี่น้องนะครับ การสนับสนุนโดยภาครัฐและก็ความพร้อมที่จะ เป็นเครื่องจักรในการเปลี่ยนแปลงขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับจะเป็นปัจจัยสำคัญนะครับ ที่เหลือเนี่ยผมคิดว่าทำให้ตลาดเดินต่อหน้าต่อไปนะครับอย่างข้อเสนอของกำนันเมื่อกี้นะครับที่แกบอกว่าการค้าเสรีนี้จริงๆก็คือข้อเสนอจริงๆก็คือการทำให้เป็นพื้นที่ที่ยอมรับความจริงเถอะว่ามันเป็นพื้นที่ที่การค้าชายแดนและมันควรจะต้องมีโซนพิเศษที่ปลอดภาษีเป็นการกระตุ้นนักลงทุนนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาก็เป็นข้อเสนอที่น่าสนใจนะครับแต่เรื่องแบบนี้ชาวบ้านทำอย่างเดียวไม่พอมันอาจจะต้องอาศัยความร่วมมือของรัฐบาลด้วยครับ
ค่ะ ค่ะค่ะดูเหมือนว่าชาวบ้านมีข้อเสนอ1 2 3 4อยู่แล้วนะคะกรรมาธิการเองควรคงจะมีข้อเสนอ1
ครับ
2 3 4ด้วยเหมือนกันได้มีเอา1 2 3 4เนี่ยค่ะไปเสนอให้รัฐบาลแล้วหรือยังคะ
ต้องเรียนว่าในกรรมาธิการผมเนี่ยอยู่กรรมาธิการความมั่นคงเป็นสามัญกับความกรรมาธิการวิสามัญสันติภาพวิสามัญสันติภาพเรามีข้อเสนอ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจก็มีนะครับแต่ว่าหลักๆคือเป็นเรื่องของกระบวนการสันติภาพนะฮะการแก้ปัญหาในฐานะที่เป็นการสร้างสันติภาพกรรมาธิการความมั่นคงลงพื้นที่ไปครั้งหนึ่งพร้อมท่านประธานรังสิมันต์โรมนะครับวันอาทิตย์นี้หลังท่านนายกเนี่ยนะครับเราก็จะลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับคงไปติดตาม
ค่ะ ค่ะ
การช่วยเหลือเยียวยานะครับการแก้ไขปัญหาผลกระทบก่อนในเบื้องต้นส่วนว่าจะมีข้อเสนออย่างไรเนี่ยนี่เป็นหนึ่งในภารกิจของกรรมาธิการจริงๆชื่อยาวมากนะครับกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐและกิจการชายแดนไทยโน่นนี่นั่นเรื่องหนึ่งที่เราให้ความสนใจและตอนนี้กำลังตั้งอนุ ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการชายแดนด้วยเหมือนกันก็เข้าใจว่า
ค่ะ
น่าจะต้องพัฒนาข้อเสนอนะครับของเรื่องมูโนะเนี่ยขึ้นมาเป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญเวลาเราจะพิจารณาไม่ใช่แค่พื้นที่มูโนะเท่านั้นอย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้มันต้องมองมูโนะที่สัมพันธ์กับที่อื่นอย่างเหมือนการประเทศไทยคือชายแดนมันได้มันต้องสัมพันธ์กับมาตรการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจจากชายแดนอื่นๆด้วยเช่นกันนะครับก็คิดว่าเดี๋ยวต้องรออีกนิดนึงนะครับว่าจะมีข้อเสนออะไรครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะน้องฟาร่าล่ะคะอยู่ในพื้นที่ด้วยเห็นปัญหามาโดยตลอดแล้วในฐานะคนในพื้นที่ในฐานะคนรุ่นใหม่มีข้อเสนอเรื่องนี้อย่างไรเดี๋ยวพรุ่งนี้นายกรัฐมนตรีจะไปที่โกลกละ
ข้อเสนอของฟ้านะคะตั้งแต่วันเกิดเหตุโกดังเก็บกู้ระเบิดโมโนะนะคะ ก็มีหลายปัญหานะคะ แต่ว่าฟ้าขอเสนอ3ปัญหาตอนนี้หลักๆนะละกันนะคะ ฝากไปถึงนายกแล้วก็ฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ อย่างแรกก็คืออยากให้คดีมูโนะค่ะเป็นคดีกรณีพิเศษอะเพื่อให้ชาวบ้านได้รับความยุติธรรมโดยเร็วที่สุด อย่างที่สองนะคะ ค่าเช่าบ้าน ทางหน่วยงานแจ้งว่าจะให้ตรงจะให้จนถึงบ้านเสร็จ แต่ประเด็นตรงที่ว่าชาวบ้านต้องสำรองจ่ายไปก่อน อยากให้ทางหน่วยงานให้ตรงตามแต่ละเดือนนะคะ ในเมื่องบกองกลางบริจาคก็มีอยู่แล้ว อันนี้อย่างที่สองนะคะ อย่างที่สามนะคะ อยากให้มีการชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับงบประมาณที่ได้มา เกี่ยวกับเงินบริจาคแล้วก็ของสำนักนายกก็คือเหลือใช้จ่ายไปแล้วเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ก็คือชี้แจงให้เป็นชัดเจนเป็นตัวเลขแล้วก็รายละเอียดให้กับชาวบ้านนะคะ แล้วก็
ค่ะ
ไอ้น้องขอเสนออีกนิดนึงนะคะ ก็คือ อยากให้หน่วยงานรัฐแล้วก็ภาคเอกชนนะคะ พัฒนาชุมชนจัดสร้างตลาด โดยมีการค้าระหว่างประเทศ และก็ดึงนักท่องเที่ยวอันนี้คือในอนาคตถ้าเกิดเป็นไปได้อะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะน้องฟาร่าค่ะนี่คือเสียงสะท้อนที่ต้องรับฟังแล้วก็เปิดใจเราคงต้องรอติดตามบรรยากาศการลงพื้นที่แล้วก็ข้อสรุปจากการหารือกันของนายกรัฐมนตรีของเราแล้วก็มาเลเซียนะคะรวมไปถึงแน่นอนค่ะความหวังแล้วก็ข้อเสนอของชาวมูโนะที่อยากจะเห็นการพัฒนาที่ควบคู่ไปกับการฟื้นฟูก็อยากที่จะให้รัฐบาลเปิดใจเห็นใจแล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมด้วยวันนี้ขอบคุณพี่ดอนค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับเช่นกันครับ
ขอบคุณน้องฟาร่าด้วยนะคะที่รายงานบรรยากาศสดกันเข้ามานี่คือชีวิตของชาวมูโนะที่เราฉายให้เห็นภาพในวันนี้และนี่คือคุณเล่าเราขยายในวันนี้พบกันใหม่วันศุกร์หน้า 17:30 น.สวัสดีค่ะ